โอเคครับวันนี้ก็อยู่กับช่องม้าม่วงปั่นสล็อตนะทุกคนวันนี้ม้าม่วงก็จะมาเล่น Way of the Qilin นะทุกคนหรือว่าวิถีแห่งกิเลนนั่นเองนะ เกมนี้ก็ไม่ได้เล่นนานมากนะทุกคน ก็จัดต่อจากเกมหีบสมบัติเลยแล้วกันนะสำหรับกิเลนม้าม่วงจะซื้อ free spin เลยนะทุกคน พกมา 5,000 เนี่ยซื้อทีละ 2,500 ไม้ bet 30 นะทุกคน ซื้อไปไม่ได้เล่นนานมาทีนึงก็มาซัดซื้อ free spin เลยละกันนะ8หมุนคูณทีละ3นะทุกคนมาดูกันว่า เป็นยังไงกันบ้างห่างหายไปนาน พกมาซื้อ free spin โดยเฉพาะนะวันนี้ ดูดิมันจะจ่ายเราเท่าไหร่ มาละ 2,250 นะทุกคนก็วันนี้นะมาม่วงก็เล่นอยู่ที่เมกาเกม65เหมือนเดิมนะทุกคน ใครเพื่อนๆคนไหนนะที่สนใจอยากจะมาเล่นที่เดียวกันกับม้าม่วงนะหรือใครอยากรู้ว่าม้าม่วงเล่นอยู่ที่ไหนก็ กดไปที่ลิงก์นั้นใต้คลิปได้เลยนะทุกคนใน ลิงก์ใต้คลิปก็จะมีอยู่2ลิงก์นะก็คือลิงก์ไปที่เมกาเกม65กับลิงก์ขอเข้ากลุ่ม Golden Time นะ ใครที่สนใจอยากไปเล่นที่เมกาเกม65นะหรือว่าอยากจะเข้ากลุ่ม Golden Time เพื่อไปดูตารางการแตกเนี่ย ก็กดเข้าไปได้เลยนะเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะเพื่อนๆมาดูก่อนเนี่ยจะเจ๊งแล้วตอนนี้หมุนสุดท้ายเพิ่งได้มา160เหลือจะเชื่อทุกคน โอ้โห ซื้อไป 2,000 ได้มา394เพื่อนๆโอ้โหต้อนรับกันแบบอบอุ่นไปต่อ เพิ่มเบ็ดดีกว่าเอา 3,000 เลยทีเดียว ไม้แรกก็เล่นเอาหัวอุ่นเลยนะเพื่อนๆน่าเกลียดนะ ซื้อ 2,000 ให้มา300อ่ะน่าเกลียดจริง รอบนี้5 scatter ยังไง โอ้โหรอบหมุนน้อยจังโอ้โหรอบหมุนหมดเลยทุกคน ให้มาเป็น12หมุนนะ โอเคตัวคูณไม่มีแต่ถ้ามันจ่ายรัวๆก็น่าจะได้อยู่ปะวะทุกคน โอ้โหเหลือ114แล้วนะตอนเนี้ย มาก่อนไหลหน่อย เก็บคูณไปหน่อยเพื่อนอย่าพึ่งเมา ให้มันจ่ายให้มันเก็บคูณหน่อยได้ไหม โอ้โหเคช่องแรกไม่มีนะ โอ้โหขานิดหน่อยมันทำไมมันไม่ไหลวะเมื่อกี้เนี่ยเป็นไปได้นะ10ช่อง3เท่านั้น โอ้ เหลือจะเชื่อว่ะ แปลกๆแล้วทุกคนเหลืออีก8หมุน อย่างน้อยก็น่าจะได้สัก1,000 2,000เลยเนาะ เอาเราไป 3,000 จ่ายสัก1,000 2,000ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ตอนนี้ก็เหมือนตังเราหายไป 4,000 นะทุกคนเราพกมา 5,000 อ่ะมันอยู่ที่990อะตอนเนี้ย หายไป 4,000 ถ้ามันจะจ่ายเรามาคืนอีกสัก1,000 2,000ก็คงไม่น่าเกลียดไปหรอกมั้ง อีก5หมุนนะทุกคน โอ้โห กิเลนมันต้อนรับอย่างอบอุ่นว่ะทุกคน โอ้ แปลกๆละ พกมา 5,000 กะมาซื้อ free spin มันๆนะสรุปได้ซื้อ2ไม้วะเนี่ย เฮ้ย โอ้ โคตรเค็มเลยนะ อีก2หมุนเพิ่งได้มา 1,600 นะทุกคนเราซื้อไปตั้ง 3,000 นะโหเราว่าวอีก ไม่ควรจะว่าวแล้วป่ะเพื่อนโอ้โห ไหลไหม โอ้โห ได้บวกอีก1หมุนแต่จะได้อะไรหรือเปล่า โอเคบวกหมุนหนึ่งเพื่อมาว่าวนะทุกคน 1,700 ไปเบ็ด50หมุนเองแล้วกันหาฟรีเกมเองดีกว่าทุกคนโอ้โห มันต้อนรับอย่างอบอุ่นของจริงนะเพื่อน ซื้อ2ไม้เจ๊ง2ไม้เลยอ่ะจาก 5,000 เหลือ 1,700 ดูที่เบ็ด50หมุนเองเนี่ยมันจะเข้าไหม สภาพนะทุกคน อุ้ยเข้าสวยมาดิ เคโหคูณยับเลย8หมุนคูณทีละ3จังหวะนี้ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่เพิ่งเข้ามารับชมม้าม่วงเป็นครั้งแรกนะทุกคนก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับม้าม่วงหน่อยนะเพื่อนๆนะ อุ๊ยสวย จ่ายต่อไหลอีกได้ไหมเพื่อนสวยมากไหลไหลไหลไปเพื่อนไหลไป ขอร้อง สวยมาก โอ้โหเบ็ด50ส่งมาดีนะทุกคน เฮ้ย ช็อตนี้ คูณ16 1,100คูณ16อ่ะทุกคน เอ้ย 20,000 เอ้า <laughs> comeback กว่าเพื่อนๆอุ้ยขึ้น 20,000 มาดิ โอ้โห bet 50เอาเรื่องว่ะกิเลนหมุนเข้าเองของดีนะ เหลืออีก2หมุนมีอะไรอีกไหมอะ มาหน่อยเพื่อน ได้อีกไหมคูณ19แล้วนะตอนเนี้ยอีก2หมุนโอ้คิวจ่ายต่อสวยมาก คูณ25แล้วตอนนี้อุ้ยยังไหลอยู่ทุกคน10จ่ายต่อแน่นอนช็อตนี้ ไปเพื่อนอุ้ยมาอีก 4,000 เฮ้ยขึ้น 27,000 เฮ้ย comeback ว่ะทุกคนพกเงินมาซื้อ free game แต่หมุนเข้าเองเด็ดกว่านะอีก2หมุนยังไง คูณ31นะ โอเคว้าวนะไม่เป็นไรทุกคนโอ้โห comeback จริง จากเหลือ 1,700 นะทุกคน ขึ้นมา 27,000 นะโอ้โหพอเลยทุกคนไม่อยู่แล้วนะสำหรับกิเลน bet 50หมุนเข้าเองเอาเรื่องจัดๆนะ ก็ไม่รู้จะพกตังมาซื้อ free game ทำไมถ้าหมุนเข้าเองแล้วมันเข้ามาแจกโหดขนาดนี้นะ ก็เลิกเลยแล้วกันนะสำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับม้าม่วงนะทุกคนแล้วก็ถ้าใครอยากให้ม้าม่วงเล่นเกมอะไรให้ดูเนี่ย คอมเมนต์มาขอกันได้เลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรค่ายไหน bet เท่าไหร่งบเท่าไหร่นะทุกคน ขอกันมาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ม้าม่วงก็พอเลยแล้วกันนะ 5,000 ได้มา 27,000 กำไร 22,000 เนาะๆนะเพื่อนๆก็ เจอกันครับผมบ๊ายบาย